เอาละครับ ตอนนี้ก็กล่าวสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้สุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกติดว่ะก็คือติ
ปวดขี้ไม่รู้กินอะไร
ดการสุ่ม
ขี้แตก
แล้วตอนเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นว่าไอเวล up เวล up นี่คืออะไร คือแม่ง bug เว้ย คือขนาดตอนที่ผมออกเกมนะ
เออ
ผมจำได้ว่าผมไปตีโซโลนะครับ มันอยู่ตรงนี้แหละ ไอตรงมิติ warp นี่ตรงมิติ warp แล้วผมก็ไปตีตัวนี้เว้ย นี่ตัวนี้ ผมไปตีโซโลเว้ย เนี่ยตีตัวเนี้ย
โอ้โหตัววี
อ่ะฮะ
เลยอ่ะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งแม่ง bug อะไรเนี่ย
แม่งกูขี้แตกพรวดเลยกูเป็นอะไรวะเนี่ย
นี่ผมตีโซโลใช่ไหม แล้วผมตีโซโลปุ๊บแม่ง bug เลยเว้ย
กูกินน้ำไอ้กินไอ้นี่ดีกว่า
bug อย่างนี้เลย นะครับ อ่ะดูโอ้โหแค่ผลไฟอะนะซึ่ง
ฆ่าเชื้อแม่เธอเอาของมาให้ด้วยนะ แม่บอกว่าต่อไปนี้ไม่
ถามว่าไอเกมนี้มี stack ไหม
ได้ปลาแล้วนะเพราะยอดเข้ามาแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปยิ่ง stack เยอะเนี่ยพลังแม่งจะสูงมาก
ช่วยกันขาย
แล้วเพื่อนผมอะบางคนแม่งอัพทีแม่งผูผมอัพรัวมากเลยอะซึ่ง
กูไปอ่ะ
มันมีอะไรขายได้ไหม มันก็มีอะไรขายแล้วแหละ แล้วก็มีการเลือกเป็นโจรสลัดแล้วก็ ลูกเรือนะครับผม ทหารนั่นแหละ
หืม
นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เข้าไป
แม่บอกต่อไปนี้ไม่ได้มาแล้ว
แบบนี้ก็ไม่มี อะไรมากนะครับ ก็อันนี้มันเลือกฝั่งอะผมอยู่
คนขายไม่ได้ยอดเขาให้มันไปขายที่อื่น
ฝั่งจนฝั่งโจรสลัดนะครับผม
ไข่ คิวทุกวัน ลูกค้าไปหมดแม่เขาไปกินซื้อเหล้า
อะไรวะ มีอะไรซื้ออะไรอีกไหมวะเนี่ย เนี่ยเอามานี้ได้ก็ต่อเมื่อตีบอสนะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างเลยผมจำได้นะ ผมจำได้แค่นี้แหละ ที่เหลือผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า นะแต่วันนี้ผมจะมาสุ่มผลแล้วก็เราจะมาดูกันว่าผลไหนดีผลไหนไม่ดีมั่ง อย่างเช่นผลเนี้ย ไอ้ผลเนี้ยมันก็ดีครับ ผลไฟอ่ะ มันก็ดีตามภาษาของมันอ่ะ ที่ชอบเลยก็คือ แม่งยิ่งกด combo อ่ะ เอ้ยลืมบอกมันกด combo 2อย่างได้เว้ย เนี่ยผมกด combo 2อย่างได้
ลุงก็เลย
เว้ย แล้วแม่งกดค้างด้วยประเด็นอ่ะ คือกดค้างตลอดเวลาได้ด้วย โอ้โห เกมแม่งกาวไปถึงไหนเนี่ย นะ แล้วก็มีการแบบเนี่ยอันนี้สืบอันนี้คือสุ่มผลนะทุกคนอ่ะ
ผัด
ซื้อละดูนะ
ผัดคิดว่าอะไร
ผลไม้อะไรผลไม้พระพุทธรูป ไอ้สัส <laughs> ผลไม้พระพุทธรูป เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เราไปดูกันครับ โอ้โห นี่มันรูปอะไรวะเนี่ยทำไมมันเหมือนเห็ดจังเลยอ่ะ เป็นเห็ดเลยอ่ะ ทำไมมาเป็นเห็ดเนี่ย ผลทศรูปเนี่ย ผลทองแน่ๆ ผลพระอย่างนั้นเหรอกินแม่งเลย
ใจว่าเธอ
กิน
เอาอีกแล้ว
โอ้โห เอ้ย ผลพระมีการแปลงร่างด้วย เดี๋ยวดิ เฮ้ย อู้เชี่ยถือตัว โอ้โหเอาเฮือเลยอ่ะ ผลแม่งอย่างนี้เลยเหรอ ลอง skill แรกดิ ไอ้ skill หนึ่ง skill หนึ่งก่อน skill หนึ่งก่อน อุ้ย แรงนะ แรงอยู่นะทุกคน แรงอยู่ อุ้ย แรง ผลพระแรง โอ้โห แต่ถามว่าแม่งทำไมตัวมันหนืดๆแปลกๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับมันหนึ่งยางเลย ตึงเปรี้ย เดี๋ยว แปลงร่าง
ไม่มีหมอสแกนไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขนาดแปลงร่างนี่ตัวผมแม่งตัวอ้วนขนาดนี้ เอ้ย ตัวใหญ่ด้วย
ปลาไก่ยำ
โอ้
มาตั้งแต่ร้าน
คือมันอัพขนาดด้วยเหรอวะ
ไม่มีอะไรกินเลย
เฮ้ยอัพขนาดได้ด้วย อ๋อผลพระแม่งอัพขนาดได้ด้วยทุกคน เฮ้ยตึงว่ะไอ้เหี้ยผลพระนี่มันอัพขนาดได้ด้วย จะมีไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ใหญ่เล็กเล็ก
กินยำ
เล็ก ฮะ what the fuck
ปูมันเน่าแล้ว
ตก map เอ้ยทำไมตัวแค่เนี้ย
ไม่อยากกินเลย
เฮ้ยผลพระแม่งอย่างตึงอ่ะแล้วประเด็นคือ กูตัวเตี้ยแล้วดิ เดี๋ยว ผลพาเกียนผลพาเกียนเหี้ย โอ้ผลพาแม่งบั๊กนิดนึงนะเว้ยเอ้าเฮ้ย กลายเป็นแอนมดแล้วผลพาเป็นแอนมดเรียบร้อยแล้วครับผมยิ่งมันฟิวชั่นกันนี่แม่งแบบเดือดจัดอะ ขอ respawn ไปนึงนะ ไอ้เหี้ยผลพาแม่งโคตรเกรียนอะเอาจริงๆนะ
ก็บอกแม่นะ ไม่มีแล้วนะแม่
ผลพาแม่งเกรียนนะครับบาต่อไปเรามาดูสุ่มต่อไปดีกว่า
จริงๆแม่งเข้าไลน์กลุ่มไปแล้วเนี่ย
1 2 3มา ดูสุ่มต่อ
แต่ว่ามันเป็นไลน์ฉันไงฉันก็เลยเอาตัวไป
ซื้อ
น้องมาดู
ผลระเบิดโอ้คิดว่าผลระเบิดมันดีไหมลองกินโอ้โหผลแม่งอย่างกับนิวเคลียร์ มากดมาสุ่ม เฮ้ยผลโอ้โหทำไมผลมันรู้สึกนูบจริงๆเดี๋ยวลองดิ โอ้ยมันก็ดีอยู่นะเนี่ยทุกคนมันก็ดีอยู่
เน่าเละหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยมันก็ดีอยู่นะเนี่ยอย่างกับ
อ๋อไม่มีอะไร
แบบไอ้นี่เลยอ่ะอย่างกับไฟเลยอ่ะไอ้เหี้ยตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่ผมว่าเอาผลต่อไปดีกว่าครั้งสุดท้ายละครั้งสุดท้ายละขอดีๆขอดีๆ ผลไม้ อย่าบอกว่ากากอะถ้าบอกว่ากากแล้วก็ กูกินได้ <laughs> กูกินได้ครับอย่างที่บอกเลยผมมีตังค์นะครับเพราะว่ามันฟาร์มง่าย เฮ้ย ผลแสง
มีที่พูดเนี่ย
ผลแสงอย่างนั้นเหรอ คิสรุแสงว่ะ โอ้ย skill มันก็เยอะนะ
ไม่อยากกินเลยนะเนี่ย
เลแสง
จะงด มันจะตกสุขภาพเราก็ไม่ไหวว่ะ
ตูม อุ้ยชี้แรงแล้วนะเดี๋ยวเปิดเราขอเปิดเสียงนะ เฮียมีเสียงตูม ปาราบูม โอ้โหเสียงอย่างดังปิดเบาก่อนเบาก่อน นะครับเนี่ยแม่งแบบอุ้ยเฮียผลแสงโคตรดีอ่ะ โอ้โห นะเอาจริงแม่งดีหมดแหละ <laughs> มันดีหมดแหละเอาจริงมันดีหมดเลยนะทุกคนยกเว้นผลพาเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหโคตรโกงอ่ะคือแบบมันย่อส่วนได้ด้วยเว้ยแล้วแบบประเด็นคือย่อกลับเป็นตัวเดิมไม่ได้ด้วยแม่งเป็นตัวเล็กเฉยเลย
ไม่เอาส้มอ่ะ
เอาล่ะแล้วก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมจะใช้ผลพาเนี่ยแหละไปเล่นดูนะครับเอ้ยผลแสงขอลองไปเล่นดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้